เชิญท่านอรรถวิชช์
ท่านประธานที่เคารพกับผมอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตจตุจักรจากพรรคประชาธิปัตย์ กระทู้สดวันนี้ตั้งใจถามโดยตรงเรื่องตลาดนัดจตุจักรครับ วันนี้ตลาดนัดจตุจักร มีความวุ่นวายเกิดขึ้น มีทั้งตำรวจทหาร เข้าไปอยู่ในพื้นที่เพราะว่าเตรียมการจะเปลี่ยนมือจากกรุงเทพมหานคร ภายใต้การบริหารงานจากกรุงเทพมหานครสู่การรถไฟแห่งประเทศไทย สำคัญครับ เพราะว่า จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในช่วงสุญญากาศนี้ เลยจำเป็นต้องมีการถามกระทู้สดในวันนี้ครับ ตลาดนัดจตุจักรถ้าพูดกันง่ายๆย้ายมาจากสนามหลวงปี 2522 มติครม.นั้นออกมาเพื่อเตรียมการจะจัดสมโภชกรุงเทพมหานคร 200 ปี ก็ เลยตัดสินใจครับย้ายไปอยู่ที่จตุจักร 30 กว่าปีกรุงเทพมหานครทำเต็มที่จนวันนี้เวลาใครจะมาเมืองไทยสองที่ต้องไปให้ได้วัดพระแก้ว และ ตลาดนัดจตุจักรครับ วันนี้มาพูดไม่ได้บอกว่าอยู่ประชาธิปัตย์ต้องเข้าข้างกทม.เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่กทม.หรืออยู่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาของรัฐทั้งสิ้นครับ มันอยู่ที่ประชาชนได้อะไรและอะไรเป็นประโยชน์สูงสุดที่เขาจะได้รับ มันมีปัญหาอย่างนี้ครับกทม.เคยเช่าอยู่24 ล้าน ในขณะที่ปีนี้ รัฐบาลของท่านกระชากราคาขึ้นครับที่420 ล้านครับ จาก24 ล้านขึ้นเป็น420 ล้านในปีหน้าครับกทม.ต่อรองเหลือ79การรถไฟไม่ยอม79มาจากไหนครับตัวเลข79 ล้านมาจากอัตราเดียวกันกับที่การรถไฟให้อตก.อตก.คือตลาดข้างๆครับของกระทรวงเกษตรเขาเช่ากทม.ก็บอกอ้าวงั้นขอเช่าอัตราเดียวกัน79 ล้านท่านก็ปฏิเสธครับเพราะท่านเชื่อมั่นว่าท่านจะได้เงินจากพื้นที่จากตลาดนัดจตุจักรที่420 ล้าน ผมไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ วันนี้ท่านไปจัดการให้ ผู้ค้ามาลงทะเบียนกับการรถไฟครับแล้วก็บอกว่าให้ฟรี2 เดือน คนมาลงทะเบียนกับการรถไฟเต็มเลยครับ แต่วิธีการแบบรัฐบาลท่านผมไม่ค่อยเชื่อครับ ไอโฆษณาไปก่อนแล้วมาไม่เต็มเนี่ยนะครับ พูดไม่หมดถ้าดูหนังก็เรียกว่าดูไม่จบม้วน ไม่ได้หรอกครับ นโยบายของท่านเนี่ย ปริญญาตรี 15,000 ครับ ค่าแรง300ครับ ลาก่อนน้ำท่วมครับ ผมไม่เชื่อสักเรื่องเลยครับ วันนี้ก็อยากจะดูหนังหมดม้วนครับว่าไอ้420 ล้านเนี่ย จะหามาได้ยังไงอีก10 เดือนข้างหน้า หมายความว่าถ้าไม่ให้กทมเช่า ท่านต้องหาเงินได้420 ล้านจากที่ดินแปลงนี้ในปี 2555 ครับหรือมากกว่านั้น คำถามครับอยากจะฟังหนังจนหมดม้วนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ ท่านฟรีให้ผู้ค้า2 เดือนแรก เป็นน้ำจิ้ม อีก10 เดือนที่เหลือท่านจะทำยังไงให้มันได้420ครับ ช่วยเล่าครับ ช่วยอธิบายเพิ่มเติมครับว่า ท่านจะขึ้นค่าเช่าไหมในอัตราเท่าไหร่ ท่านจะจัดตั้งองค์กรขึ้นมาดูแลตลาดนัดในรูปแบบไหนอยากจะฟังครับ ว่าท่านนั้นเห็นบอกว่าข่าวลงว่าสัปดาห์หน้าจะเอาเข้าครม.จะจัดตั้ง รูปแบบบริษัทที่การรถไฟถือหุ้น 100% อธิบายผมหน่อยสิครับบริษัทนี้หน้าตาเป็นแบบไหนเพื่อทำความชัดเจนให้กับผู้ค้าในตลาดนัดจตุจักรและประชาชนทั่วไปคำถามแรกของผมก็ถามว่าท่านจะทำอย่างไรให้ได้มาซึ่งเงินกว่า 420 ล้านในเวลาอีก10 เดือนที่เหลือและรูปแบบองค์กรที่จะตั้งขึ้นอยู่ในรูปแบบใดครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ <coughs> ท่านประธานที่เคารพครับผม พลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็ขอบคุณคุณอรรถวิชช์ที่ ถามคำถามนี้นะครับเพราะก็เรื่องฮอตอยู่ นะครับเรื่องจตุจักรนี่ นะฮะ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณเลยนะครับ ที่กทมได้ทำตลาดนัดมา30 ปีนะครับที่จตุจักรจนเป็นที่ รู้จักกันทั่วโลกไม่เฉพาะเมืองไทย นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทางรถไฟทราบดีว่าจะต้องสานต่อตรงนี้นะครับไม่ใช่ประเด็นการเมืองที่มาคุยกันต่อว่าจะเป็นของใครของมันยังไงนะครับ ต้องทำต่อให้ดีขึ้นนะฮะอันที่สองในเรื่องที่ท่านถามมา ก็คือเรื่อง420 ล้านนั้น มันมาอย่างไงนะครับ เราจะให้ ผู้ที่ มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญ ได้ตีทรัพย์สินของเราตรงจตุจักรตรงนั้น นะครับ ว่ามันควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ เขาก็บอกว่า มูลค่าไม่ต่ำกว่า 15,000 ล้าน งั้นถ้าจะให้ใครเช่า30 ปีนั้น ควรจะ ให้เช่า ใน30 ปีควรมีรายได้ประมาณ 13,000 ล้าน นะครับแล้วก็มาหารมาปีก็ประมาณ420 ล้านตรงนี้นะครับก็คูณเท่านี้พอนะครับตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่มาและมีที่มาที่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคือที่มาแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าที่ท่านถามว่าเราจะเก็บได้420 ล้านอย่างไรนะครับ ผมก็บอกว่า ประเด็นนั้นอย่าคิดเป็นเรื่องประเด็นสำคัญเลยครับว่าจะเก็บได้เท่าไหร่ยังไง ประเด็นสำคัญคือว่าทำยังไงให้ผู้ค้าเนี่ย นะครับอยู่กับเราได้อย่างมีความสุขทั้งสองฝ่าย คือทั้ง เจ้าของที่ดินและผู้ค้าด้วยนะครับซึ่งทางรถไฟก็ได้ดำเนินการตอนนี้ อย่างที่ท่านทราบคือตั้งบริษัทลูกขึ้นมาจะตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อ ดูแลเรื่องนี้ไม่เฉพาะเรื่องของตลาดนัดอย่างเดียวบริษัทพวกนี้จะต้องต่อไปนี้ผมได้ให้นโยบายกับรถไฟว่า เนื่องจากรถไฟนั้นมีทรัพย์สินมหาศาล นะครับซึ่งเป็นปณิธานของรัชกาลที่ 5 ด้วยที่จะประทานพระราชทานมาให้รถไฟเพื่อจะหาที่ดินหารายได้เพื่อ ดูแลเรื่องรถไฟเหมือนจุฬา นะครับอันนี้เราก็ถึงอยากทำเองด้วยประการหนึ่งนะครับ รถไฟตั้งกรรมการขึ้นมา8ชุด ที่จะดูแลทุกๆด้านนะครับเพื่อจะให้ตลาดนัดจตุจักรนั้นทำต่อจากท่านมาอย่างมีประสิทธิภาพและมีชื่อเสียงเหมือนที่ท่านทำไว้นะครับ คณะต่างๆมี8คณะคือ คณะทำงานด้านสัญญาเจรจาค่าเช่าและทำสัญญาตั้งขึ้นมานะครับ คณะทำงานด้านเก็บเงินรายได้ ด้านกฎหมาย ด้านจัดระเบียบแผงค้านะครับด้านความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยและจราจร ด้านประชาสัมพันธ์ ด้านรักษาความสะอาดเก็บขยะและน้ำประปา ด้านไฟฟ้านะครับในทั้ง8ด้านนี้ แต่เราได้เตรียมการไว้แล้วที่จะรับต่อช่วงจากท่านนะครับ ถ้ากทม.ได้ส่งมอบอย่างราบรื่น ทุกอย่างก็เป็นผลดีกับผู้ค้าทั้งหมดและผู้ที่จะใช้ตลาดนี้ด้วยนะครับ อันนี้นี่คือสิ่งที่เราทำการเจรจาค่าเช่านั้น เรา ตั้งทีมขึ้นมาแล้วก็คุยกับผู้ค้า ทั้ง27คณะที่มีอยู่ในจตุจักรนะครับ ว่าเราจะควรจะตั้งยังไงดีราคาเท่าไหร่ที่ท่านอยู่ได้เราอยู่ได้ ไม่ใช่เก็บราคาแพงเกินไปดูจากลักษณะสินค้าที่ท่านขายถ้าท่านขายผักก็คงจะไม่เก็บแพงท่านขายของแพงๆก็คงต้องเก็บตามลักษณะสินค้าที่ควรจะเป็นอยู่เพื่อความยุติธรรมของทั้งสองฝ่าย นะครับ ซึ่งเราก็คาดว่าคงจะได้อย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็สุดท้ายคือ <coughs> รถไฟเป็นเจ้าของพื้นที่ของเราเอง นะครับ เราทำในพื้นที่ของเรา เราให้ท่านทำมาเนี่ย30 ปีพูดง่ายๆนะครับได้มา180กว่าล้านเองนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งมันน้อยมากประมาณ180 ล้านเนี่ยนะครับเพราะเราก็จะทำให้เองนะครับนั่นคือสิ่งที่ อยากเรียนให้ทราบนะครับแล้วก็คิดว่าความร่วมมือของกทม.กับรถไฟก็คงในการส่งต่อก็คงจะราบรื่นนะครับเรียนแค่นี้ครับ
เชิญท่านอรรถวิชช์
อรรถวิชช์ สุวรรณภักดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตจตุจักรประชาธิปัตย์ ท่านครับ ท่านยังไม่ตอบผมเลยครับ และที่ท่าน กำลังอภิปรายที่ผ่านมาผมถามแบบง่ายๆครับแผนงานจะได้420ล้านในอีก10เดือนที่เหลือคืออะไร ผมถามสั้นๆว่าองค์กรที่จะจัดตั้งขึ้น ในการดูแลตลาดนัดจตุจักรอยู่ในรูปแบบใด ท่านไปตอบผมเรื่องอื่นหมดเลยครับ นี่คือความอ้ำอึ้งของท่านไงครับ และก็ยังเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ว่าสรุปแล้วท่านให้น้ำจิ้มไปก่อนฟรี2เดือนแรก ก็ถามว่าอีก10เดือนหลังเนี่ยแผนงานท่านค่าเช่าคืออะไร ท่านไม่ตอบผมเลยครับท่านไปเรื่องอื่นครับ ที่จริงท่านเฉลิมนั่งอยู่ใกล้ๆน่าจะช่วยบอกท่านรัฐมนตรีหน่อยครับ เอาสั้นๆตรงประเด็นครับเพราะว่าผมเองก็เป็นคนชัดเจนนะครับ ไม่เข้าใจครับท่านยังไม่ตอบผมเลย เป็นไปได้ยังไงครับว่าการบริหารงานการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเอาตลาดนัดจตุจักรที่เป็นแลนด์มาร์คเป็นที่นักท่องเที่ยวต้องมาเที่ยวครับที่นี่ ถามว่าท่านบอกว่าท่านไปบอกกทม.เขาเช่าท่านอยู่24ล้าน ขึ้นเป็น420ล้านมันกี่เท่าอะครับกทม.บอกเอา79ล้านเท่าอตก.ได้ไหมข้างเคียงท่านบอกไม่ให้ท่านจะเอา420แน่แล้วบอกอีกจะได้อีกเป็นพันล้าน ถ้าให้คนอื่นทำ ผมก็ถามท่านไงครับ420ท่านก็ไม่ตอบเพราะสุดท้ายแล้วครับ ก็หนีไม่ออกที่ท่านนั้นจะต้องเอาไปให้เอกชนเช่าครับ องค์กรถามท่านท่านก็นิ่งไม่ตอบ ทำไมครับ เพราะมันมีปัญหาแบบนี้ครับผมเล่าให้ท่านฟังข้อกฎหมายครับ ท่านจะไปตั้ง องค์กรบริษัทเนี่ย ขึ้นมา เพื่อดูแลตลาด ผมเตือนนะครับ อำนาจ ตามพรบการรถไฟแห่งประเทศไทยท่านทำไม่ได้หรอกครับ ในพรบนี้ครับมาตรา 9เขาบอกว่าไปทำอะไรได้บ้าง การรถไฟให้เช่าที่ได้ให้เช่าได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ท่านไปทำบริษัทเองไม่ได้ครับ มีวงเล็บ10ครับเขาแก้ใหม่เขาบอกงี้ครับ ให้การรถไฟสามารถจัดตั้งบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนเพื่อประกอบธุรกิจเกี่ยวกับกิจการรถไฟและธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการรถไฟ กิจการตลาดไม่ได้เกี่ยวเนื่องกิจการรถไฟครับ ท่านลองตั้งดูสิครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านฟังว่าจุดจบของท่านมันคืออะไรครับ ทำไมวันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทย ทำโรงแรมได้ครับ ไปมีภัตตาคารมีร้านอาหารได้ครับมีได้ครับพรบเขียนไว้เลยครับวงเล็บ8ครับให้ดำเนินกิจการโรงแรมภัตตาคารครับ ผมถามท่านนะครับการรถไฟที่เยอะเลยครับถ้าสมมุติว่า มีที่แปลงหนึ่งของการรถไฟเหมาะสมกับการปลูกข้าวหอมมะลิมาก ท่านจะไปตั้งบริษัทค้าข้าวแล้วปลูกข้าวในที่ดินการรถไฟได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ เพราะไม่ได้เป็นกิจการที่เกี่ยวเนื่องการรถไฟครับ ท่านครับ เรื่องนี้คิดให้ดีนะครับ สุดท้ายแล้วท่านจะทำไม่ได้ครับ ความล้มเหลวในอดีตมันเคยมีครับท่านรู้จักตลาดนัดซันเดย์ไหมครับ ตลาดนัดจตุจักรนะครับที่ขายปลาอยู่ข้างๆเนี่ยมันชื่อตลาดนัดซันเดย์ครับ ตลาดนี้คุ้นๆนะครับเพราะยิงกันเยอะครับ ทำไมยิงกันเยอะครับเมื่อก่อนเนี่ยรถไฟเนี่ยให้สัมปทานกับนายกไปครับเอกชน ปรากฏว่ารถไฟครับมุกเดียวกันเลยครับบอกว่าจะกลับมาทำเอง ให้ผู้เช่ามาขึ้นทะเบียนในการรถไฟเหมือนที่ทำกับตลาดนัดจตุจักรวันนี้ครับ พอสุดท้ายการรถไฟก็สัมปทานให้กับนายขอไปครับ แล้วการรถไฟก็ไม่ได้ทำเองในตลาดนัดซันเดย์เกิดอะไรขึ้นครับ ผู้ค้าเดิมคนเช่าใหม่มันยิงกันครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดังใหญ่โตเมื่อหลายปีที่ผ่านมาว่าตลาดนัดซันเดย์เป็นความล้มเหลวอีกหนึ่งเรื่องจากการบริหารงานของท่านแบบนี้แล้วมารูปเดียวกับตลาดนัดจตุจักรเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับ และผมเรียนท่านครับสุดท้ายท่านจะไปถึงทางนั้นไม่ได้ครับ คำถามที่สอง จะถามกลับไปเหมือนเดิมว่าแผนการ420ล้าน คืออะไรครับอีก10เดือนที่เหลือจะทำยังไงรูปแบบองค์กรเป็นแบบไหนขอให้ตอบเหมือนเดิมครับ และเพิ่มเติมไปว่า ผมเล่าข้อกฎหมายท่านแล้วครับ ถ้าสมมุติว่า ถ้าท่านไม่มีอำนาจในการทำครับ วันนี้ท่านเป็นรัฐบาลครับท่านเอาไปแล้วครับมติครม.ออกมาท่านเอาไปแล้วครับ ถ้าท่านไม่มีอำนาจในการทำจนสุดท้ายตอนปลายของเรื่อง ท่านจะคืนกลับมาที่กทม.ไหมครับ หรือท่านจะให้สัมปทานกับเอกชนไปบริหารครับ นี่เป็นคำถามที่สองครับขอบคุณครับ
เชิญ รัฐบาลนะ
ครับก็ พลอากาศเอกสุกัมพลนะครับรัฐมนตรีคมนาคมนะฮะ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอ ตอบคำถามที่ท่านถามมานะครับ อันแรกว่า410ตั้งสัตว์ลูกได้หรือไม่ นะครับ ท่านก็อ้างพรบรถไฟนะครับปี 94 มาตรา 2มาตรา 9 นะครับวงเล็บ 2 นะครับ ท่านดูอันสุดท้ายดีครับ ทำไมจะตั้งไม่ได้ครับอ่านให้จบนะครับอ่านมันจบแล้วมันก็เป็นปัญหาประเด็นอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายให้ทำทุกอย่างและดำเนินงานเกี่ยวกับทรัพย์สินใดของรทท.ได้ นะครับ เปิดไว้หมดเลยครับ ทำอะไรก็ได้ครับแต่ข้าคงไม่ทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าบริษัทลูกผมทำได้นะครับแล้วตอบเลยว่า ถ้าทำไม่ได้จริงๆแล้วไม่ให้กลับไปให้กับกทมทำนะครับ นะฮะถ้าผมยังอยู่ นะครับ อันที่สองที่คำถามข้อแรกคือ420 ล้าน นะฮะ420 ล้านเนี่ยเราตั้งผมตอบไปแล้วว่าตั้งกรรมการขึ้นมาคุยกันระหว่างผู้ค้าว่าเป็นอย่างไรทำกันอย่างไร ใจผมตอบวันนี้เลยว่าต้องทำอย่างนี้เก็บเท่านี้ตอบได้แล้วครับใครจะตอบได้มันเพิ่งเริ่ม ยังอยู่ จตุจักรยังอยู่ในมือของท่านอยู่นะครับวันที่2เนี่ยเราถึงจะเริ่มดำเนินการนะครับตอนนี้เราดำเนินการอยู่ที่ให้ฟรี2 เดือนเนี่ยคือเพื่อจะได้มีการเจรจาตรงนั้นเพื่อจะทำให้เป้าหมายของเราตรงนี้ทำได้ นะครับ อีกอันหนึ่งคือ ระหว่างที่ท่านมาให้70 กว่าล้านของเราเนี่ยนะครับ ท่านก็ส่งคนมานะฮะที่คุยกับผมว่า ไอ้420 ล้านเนี่ยมาคุยกับผมเองเลยผมคงไม่เอ่ยชื่อว่าใครนะครับ ว่าขอต่อรองได้ว่า ปีแรก ขอสัก300 ล้านก่อน2 ปีแรก ปีที่3ผมให้เสีย20 ล้านและสัญญาเหลือแค่20 ปี มาคุยกับผมข้างหลังได้คุณรู้จักผมดีท่านรู้จักผมดีนะครับ ผมก็บอกอ่ะไปคุยรถไฟเขาว่าเขามั่นใจทำได้ เป้าประสงค์สำคัญคือว่า รถไฟมีที่ของตัวเองเราก็ขาดทุนอยู่ เราอยากจะทำเงินเพื่อวัตถุประสงค์ในเรื่องของรถไฟเราให้ขาดทุนให้น้อยที่สุด นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผม ตอบน่าจะเคลียร์แต่ท่านบอกว่าต้องทำยังไงบ้างเสีย20 ล้านเนี่ย ผมตอบได้แล้วครับ ทำอย่างไรเพราะมันเร็วเกินไปที่จะตอบตรงนั้นนะครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
เชิญท่านอรรถวิชช์ สั้นๆหน่อยนะครับเพราะมันจะเกินเวลาแล้วนะ
ผมเนี่ยท่านประธานครับอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจตุจักรครับผมนี่ชัดเจนที่สุดแล้วท่านประธานไม่ต้องห่วงครับ ท่านก็รู้ว่าผมอยู่ในสภาเนี่ย ท่านถามมาผมตอบชัดๆครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับ วันนี้ที่ท่านพูดนะครับ ท่านบอกว่าทำไม่ได้ก็ไม่ให้กทม แล้วให้ใครอะครับ ถ้าท่านทำไม่ได้ท่านไม่ให้กทมท่านให้ใครครับ ท่านประธานครับ กฎหมายเนี่ยอ่านครบครับ แล้วก็ยืนยันว่าทำไม่ได้ครับก็ลองดูสิครับ ด้วยความเคารพนะครับจริงๆท่านรัฐมนตรีก็คุ้นกันนะครับ ผมบอกนะครับลองดูครับลองเข้าครม.ดูครับ ทำนอกเหนืออำนาจนะครับผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังแล้วว่า ถ้าสมมุติว่าการรถไฟมีที่อยู่แปลงหนึ่งเหมาะสมกับการปลูกข้าวหอมมะลิ ถามว่าการรถไฟไปตั้งบริษัทปลูกข้าวส่งออกได้ไหม ถ้าที่แปลงหนึ่งเหมาะสมกับเลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงควาย ถามว่าการรถไฟประเทศไทยไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำโรงเชือดได้ไหม แล้วอ้างว่าที่แปลงนี้มันเหมาะสมกับเรื่องนี้ ไม่ได้หรอกครับ ลองทำสิครับ ยังจำหวยบนดินได้ไหมครับ ศาลฎีกาตัดสินครับ อดีตรัฐมนตรีจำคุก ประธานบอร์ดปลัดกระทรวงจำคุกผอ.กองสลากจำคุก และแต่ว่าสุดท้ายศาลเหลือรอลงอาญาครับ เพราะอะไรครับเพราะไปทำหวยบนดินโดยที่ครม.อนุมัติแล้วไม่มีอำนาจครับ ผมเตือนท่านนะครับเรื่องนี้มันจะไปสู่ทางตัน และผมเองต้องบอกว่าที่ถามท่านย้ำแล้วย้ำอีกว่า420ล้านมีแผนอะไรบ้างท่านก็ตอบผมชัดเจนว่ายังตอบไม่ได้วันนี้เพราะมันเร็วเกินไป เหลือเชื่อครับ เหลือเชื่อครับ จะไปคำถามที่3ไม่รู้ถามยังไงแล้วครับท่านประธาน ประชาชน ผู้ค้า อะไรคือความชัดเจน วันนี้โยนลงไป2 เดือนครับ มาลงทะเบียนกับท่านเต็มครับ อีก10 เดือนคืออะไรค่าเช่าเป็นเท่าไหร่420 ล้านทำยังไงและท่านก็บอกโดยที่ผมตกใจมากครับทำไม่ได้ก็ไม่ให้กทม.ทำครับ ให้ใครครับให้สัมปทานนายกอีกไหมครับ แล้วไปยิงกันแบบที่ไหนครับแบบที่ตลาดนัดซันเดย์ครับ เพราะท่านเคยผิดพลาดที่ซันเดย์มาแล้วครับ รถไฟจะเอาคืนจากนายก ทำเองไม่ได้ให้นายขอต่อไปที่เหลือยิงกันนัวเลยครับ ตลาดแห่งนี้คือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ ตลาดแห่งนี้ คือที่ดังไปทั่วโลกครับ ท่านกำลังทำลายซึ่งวัฒนธรรมตลาดนัดจตุจักร แล้วท่านหนีไม่พ้นทางสุดท้าย เวลาท่านทำอะไรไม่ได้เลยก็สัมปทานคนอื่นครับ แล้ววัฒนธรรมนี้จะหายไปผมเดินตลาดนี้แต่ผมยังเด็กและผมก็เชื่อว่าท่านเคยไปครับ หมดครับ คำถามที่3ของผมครับ ไม่ถามครับ เพราะ ในคำถามที่1และคำถามที่2ท่านไม่ได้ตอบอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยทั่วไป สรุปก็คือท่านจะเอาคืนครับแค่นั้นนะครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ จบคำถามจบกระทู้ที่1ต่อไปเป็นกระทู้ที่2นะครับ